ข้อคิดดีๆกับพลตรีนเรศ จิตรักษ์ เรื่องพ่อกับแม่นะครับ ก็เป็นบทเพลงที่ ได้เคยฟังจากพรพิรมอีกเช่นเดิมนะครับ เป็นข้อคิดเพื่อชีวิตกตัญญู ถ้ารู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้ถ้าลูกๆรู้แน่วแน่ ก็จะได้แก้และกันไม่ให้เรามีจิตเนรคุณหรืออกตัญญูกับท่าน เนื้อหาก็คือว่า ขึ้นชื่อว่าพ่อขึ้นชื่อว่าแม่ นี่ช่างยากแท้เป็นผู้รับกรรม เพราะรักลูกยาในตาดำๆเช้ายันค่ำท่านพร่ำดูแล ลูกร้องจ้าแม่ก็แต่ช้าแต่หัวนมเป็นแผลก็ยังอุตส่าห์ให้กิน ลูกกัดเล่นลูกเน้นหัวนมแม่เจ็บระบมปวดนมแทบดิ้น ลูกปรารถนาแม่ก็ยังอุตส่าห์ให้กินน้ำตาแม่รินปนเลือดในทรวง ลูกกี่คนพ่อแม่ทนเลี้ยงได้ยากจนเข็นใจเท่าไรไม่ห่วง ครั้นลูกโตใหญ่พ่อแม่ไม่เคยทวง พระคุณใหญ่หลวงที่ท่านเลี้ยงมา เมื่อมีลูกชายก็หมายใจจะให้บวช ได้ภาคเพียรเรียนสวดในพระพุทธศาสนา ได้รู้หลักปักมั่นกตัญญูตาได้ห่มผ้ากาสาแทนค่าน้ำนม มีลูกสาวท่านก็คอยกล่าวจัดการให้เป็นแม่บ้านหลักฐานเหมาะสม เรือนสามน้ำสี่ประเพณีนิยม พ่อแม่รักอบรมก็ด้วยความอาลัย แต่ลูกโดยมากขาดหลักไม่แล มักหมิ่นพ่อแม่ปรวนแปรเปลี่ยนไป พ่อแม่ยากจนลูกกี่คนท่านเลี้ยงได้ ลูกมีเรือนไปกลับไม่เลี้ยงแม่ ลูกชายบางคนกุศลเก่าช่วย ไปได้เมียรวยรูปสวยสาวแซ่ มันพาแม่เข้าไปให้สะใภ้รังแก มันหลงเมียลืมแม่กลับเข้าข้างเมีย ลูกสาวบางคนกุศลเก่าดี ไปได้ผัวมั่งมีเป็นเฒ่าแก่เนี้ย มันใช้แม่จนเมื่อยบ่นเหนื่อยบ่นเพลีย ลูกนิสัยเสียด่าแม่ยับเยิน อนิจจา ครอบครัวใดวงตระกูลใด ถ้าได้ลูกอย่างนี้ คิดถึงข้างหน้าก็หมดหวังคิดถึงข้างหลังก็มีแต่ความทุกข์นะครับ เพราะฉะนั้นลูกๆทั้งหลายก็พึงตระหนักนะครับว่า สมัยที่เรายังแบเบาะเล็กๆเนี่ยย้อนไป ก็คงจะจำความกันไม่ได้ แต่ก็ดูคนอื่นเขาเราก็จะเห็น คำพูดพ่อแม่ก็เคยเล่า คำข้าวพ่อแม่ก็เคยป้อน ที่นอนพ่อแม่ก็เคยปู ที่อยู่พ่อแม่ก็เคยจัดหา การศึกษาพ่อแม่ก็คอยส่งเสีย เมื่อถึงคราวจะมีผัวมีเมีย พ่อแม่ก็สนับสนุน เงินทุนพ่อแม่ก็ให้โดยไม่คิด แม้ที่สุดชีวิตท่านก็ให้ลูกได้ เพราะฉะนั้น ลูกๆทุกคน อยากจะคิดถึงข้างหน้าแล้วสมหวัง คิดถึงข้างหลังก็มีแต่ความสุข ก็ต้องยึดมั่นกตัญญู เชิดชูพ่อแม่ของตน อย่าเป็นคนเนรคุณ พระพุทธเจ้าได้ตรัสวิธีการตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ ก็เพียงห้าข้อเท่านั้นแหละครับ ประการที่หนึ่งก็คือท่านเลี้ยงเรามาแล้ว เราก็ต้องเลี้ยงท่านตอบ ประการที่สองช่วยทำธุระการงานของท่าน เนี่ยตรงนี้ก็เป็นยาใจ ให้พ่อให้แม่ได้มีความรู้สึกสดชื่นเบิกบานแจ่มใส ประการที่สามก็คือดำรงวงตระกูลของท่าน ท่านรักษาวงตระกูลของท่านมาเราก็ช่วยกันสืบสานต่อไป ประการที่สี่ ประพฤติตนให้เป็นคนที่เหมาะสมกับเป็นทายาทของท่าน นั่นก็คือไม่ทำให้พ่อแม่เสียหน้า ไม่ทำให้พ่อแม่ท่านเสียศักดิ์ศรี ไม่ทำให้ผีเนี่ยเสียหน้า แม้ท่านจะตายไปแล้ว ก็ไม่เสียหน้า ไม่ทำให้บิดามารดาท่านเสียใจ ประการสุดท้ายเมื่อท่านล่วงลับดับขัน เราก็ร่วมจิตร่วมใจทำบุญอุทิศให้ท่าน นี่แหละครับ ถ้าทำได้อย่างนี้นึกถึงข้างหน้าเราก็สมหวัง นึกถึงข้างหลังลูกๆก็มีแต่ความสุข